สวัสดีครับพี่น้องไม่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ครับ ตอนนี้มาอยู่ป่าครับ ผมวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ครับมาอยู่ป่า เห็นอยู่ว่าพี่น้องป่าไหมครับ ทำไมได้มาอยู่ป่าไม้ ครับ มาเข้าห้องน้ำปั๊มปตท ไปเสเลอร์เนาะพ่อใหญ่วีปฏิวะ ครับมื้อนี้ตื่นตั้งแต่เช้าๆธรรมดาตื่นสาย ตื่นแต่เช้าอาบน้ำแต่เช้าครับเดินทางมาจาก อำเภอคำม่วงมุ่งหน้าสู่ นะครับโคราชอำเภอ ชุมพวง จังหวัดโคราชนะครับไปพี่เหลือเนาะปฏิวะครับ ไปงาน นะครับสมณกิจ ของป๋าช่วย ครับพี่น้อง ออกจากบ้านมาตั้งแต่สามโมงเช้าตอนนี้บ่รู้ว่าหอดไสแล้วต้องสิออกสารคามมาไก่ล่ะครับ ครับ นะครับพี่น้องที่ตาม อ่า ตอนนี้จะคนนอ ครับหอดลอยไป ครับขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้พ่อยีวีมาอยู่ป่าครับแต่งตัวอย่างดีแล้วครับดูแบบโอเคนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นอย่างก็เหรอเป็นเป็นทางการไปยักหน่อยครับป๊าดพ่อยีวีบ่เคยแต่งตัวแบบนี้จักเตียครับฮัดอิงติ้ง ธรรมดามันก็จะเป็นแบบ โอเคโอเคนะครับแต่ก่อนตอนนี้มันคือคือหนาขึ้นตอนนี้อีพอวีนะครับกำลังเสพได้สามวันแล้ว กินอาหารน้อยลง นะครับกินอาหารน้อยลง ข้าวกลางคืนไม่กินครับจะกินไม่เกินสองทุ่มเพิ่นว่าอันนี้ไปได้ความรู้มาจากไหน ไปได้ความรู้การศึกษา นะครับการศึกษานี่คือการท่องเที่ยวการศึกษาของผมเนี่ยนะครับจะศึกษาจนตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนะครับก็จะศึกษาไปเรื่อยๆนะครับศึกษาคือหยัง นะครับไปศึกษาดูงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นงานการแสดงงานโน่นนั่นนี่งานนั้นพาพระเอกมาหัวหน้าหน่อยไปทั่ว ครับไปทัวร์ไปทั่วเมืองนั้นไปทั่วเมืองนี้ไปหากันนั่นกันนั่นนี่คือเอิ่นว่าไปศึกษาแล้วมือหนึ่งนะครับที่หัวหน้าแม็กบ่ได้ไปที่ภารกิจพอวีไปเองไปรุ่งที่มาหน่วยศิลป์ไปหาอีพ่อหมานนะครับเมแดงหัวหน้าหนึ่งรุ่งที่วานะครับแต่คุณนาย ห้อยหนึ่งแล้วไปนั่งคุยกับพ่อหมานไปได้ความรู้จากพ่อหมานอีก เยอะมากเลยนะครับการดำรงชีวิตการรักษาสุขภาพ คุยให้ฟังว่าเป็นอย่างนะครับเพราะวิจังบอกกินข้าวตอนกลางคืนบัดนี้จะพยายามไม่กินตอนกลางคืน จะกินประมาณ คันได้หาโมงนี่จะดีมากประมาณว่าร่างกายเรามันมีอายุแล้วมันต้องเผาผลาญน้อยลงเราต้องกินเตเว่นเพื่อเซฟไว้ว่าย่ำขึ้นจะกินเด้อพ่อวี่เราอ่ะ ก็เลยเห็นมาได้สามหมื่นแล้วรู้สึกว่าจะเบาตัวธรรมดาใส่ว่าอะไรได้พี่น้องอิงติ้งครับเพราะลดมาได้สามหมื่นแล้วก็รู้สึกว่าจะมันก็โอเคขึ้น นะครับเบาตัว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  เบาตัวครับตอนนี้เป็นยังคือ เป็นบ้าอยู่ห้องน้ำครับ อันนี้ปตทฝนตกครับไปไม่ได้ ตอนนี้ฝนตกตกแห้งเด้ครับออกไปว่าไรลงมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปหารถว่าไรต้องได้ยืนอยู่หมองนี้นะครับได้ยืนอยู่หมองนี้ถ้าฝนซาลงจังสิขึ้นรถเดินทางไปต่อตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับมากับอาอาตากล้องนะครับก็มากับอาอาอาซอใหญ่นะครับ
พอถึงป๋าช่วยรู้จักป๋าช่วยได้ยังไง
เอออ่าตอนที่ผมเนี่ยรู้จักกับป๋าช่วย แรกๆเป็นยังก็ได้รู้จักกับป๋าช่วย มา เอาตรงๆที่ว่าเพราะวิสางวงกันมาจากปีสี่เจ็ดหางเครื่องแปดเก้าคนผู้หญิงแปดผู้ชายเก้า นะครับล้มลุกคลุกคลานมา ปีแรกนะครับเปิดวงที่สามมีนาจนปีฤดูกาลได้ยี่สิบสี่งาน ปีแรกครับต่อต่อมานะครับก็ได้สี่สิบกว่างานปีที่สองดีใจปะครับครับขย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 ับไม่เลยจนมาหอดเมื่อปีหนึ่ง นะครับไปรู้จักกับ ไปคุยงานกัน อ่าสมจิตบ่อทองสักชวนว่าเฮ้ย เป็นหมู่กัน สมจิตว่าเฮ้ยนาย อ่าตัวว่างบ่ เพิ่นหูมาวีรพงษ์ต่างวง แกก็เลยมาสักส่วนว่ามึงมากินของกูจะบาทนี่โทษเนาะกับภาษาหมู่พวกภาษาเซียวกันมึงมากินของกูจะบาทเลยเฮ้ย ไปหยังเลยกินเขาอยู่ไสกินเขาอยู่ขอนแก่นบ้านไผ่ พอวีก็เลยไปไปได้แล้วก็เลยไปรู้จักกับ เสี่ยวิจิตรโปรโมชั่นคนที่จัดงานงิ้วครับงานอำเภอตันอำเภอนี้ เพิ่นดึงพอวีเข้าไปเล่นอยู่อำเภอบ้านไผ่ แล้วก็ไปกินเขานะเพิ่นเพิ่นแล้วว่าอ่ามาบอโน่นนี่นั่น อ่า สาวน้อย นะครับอ่าพอ
สงกรานต์
พอสงกรานต์เนาะลืมพอสงกรานต์ลืมข้าวหดพอสงกรานต์แล้วก็ไปพ่อหมานลุงที่ว่ามานั่งกินเขาน้ำกันกับเสียวิจิตรกับสมจิตบ่อทองก็เลยได้เข้าไปบ้านไผ่ บ้านในพ่อเข้าไปบ้านไผ่ปีที่สามเนี่ยล่ะวีรพงษ์ทำแบบโอเคครับทำดีก็ปีที่สองเพิ่มหางเครื่องสายละยี่สิบแล้วครับ สายละยี่สิบคนจากปีสิบห้าปีแรกแปดเก้าปีต่อมาสิบห้าสิบห้าปีต่อมายี่สิบยี่สิบเข้าบ้านไผ่ปียี่ยี่สิบคนครับหางเครื่องสายละยี่สิบ ข้อดีวิจิตรกะเสียวิจิตรก็ดึงวีรพงษ์ไปมองนั่นมองนี่ไปเรื่อยๆรู้จักคนหลายขึ้น ได้ไปเข้างาน อันนี้บัดที่นี่ บึงแก่นนครครับบ่รู้ว่าเป็นปีที่ตอนไหนที่เขาบึงแก่นนครเป็นปีแรกแล้วก็ไปล่ำต่อปีต่อปีปีปีต่อปีมา พอดีมือหนึ่งนะครับพอวี่นางรอทำการแสดงละหมอลำสิแสดงเลยล่ะใกล้สิแสดงแล้วมีคนคนหนึ่งครับผอมๆตัวน้อยๆจอยๆตอนนั้นแฟนคลับกำลังเริ่มเข้ามาหาพ่อวี่แฟนคลับตัวจอยๆน้อยๆ ก็สวัสดีค่ะเพิ่นว่าสวัสดีจ้าเพิ่นว่าพ่อวีเพิ่นว่าครับผมสวัสดีครับแล้วก็สิเป็นอ่าผู้น้อยๆล่างๆบางๆก็เป็นอ่าสาวสองนะครับผมผมยาวๆสลวยแล้วก็มัดผมแล้วก็เริ่มก็เริ่มมัดแต่สายดาราอ่าจ้าสวัสดีค่ะเพิ่นว่าครับผมพ่อวีก็ได้ทักว่าเพิ่นว่า หนูมาจากกรุงเทพ หนูขึ้นเครื่องมาลงขอนแก่น นางเลยวางสิแล้วพอเรียนเสียมืออื่นเศร้าหนูก็จะขึ้นเครื่องจากกรุงเทพลงไปที่ออกจากขอนแก่นไปที่กรุงเทพนางเลยวางสิ อันลาซื้อว่าจากไหนล่ะ อันหนูซื้อปั๊บซ่าค่ะเป็นนักข่าวเป็นโน่นนี่นั่นแล้วก็ตอนนี้กำลังตั้งชมรมอีสานไกด์ ดอท คอม ว่าดัง อ่าครับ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 ลูกครับครับรู้จักกับคุณป๊อบซ่าในเมื่อนั้นครั้งแรกในชีวิตอ่านางสวยนะครับตะกอนน้อยๆบวงบางผมยาวสลวยนะครับสลวยได้ล่ะครับ ต่อต่อมารู้จักกับคนคนนี้ปุ๊บเพิ่งก็ตั้งเป็นชมรมอีสานไกด์ ดอท คอม อีสานไกด์ ดอท คอม ขึ้นมาปุ๊บก็ แล้วรู้สึกว่ามันจะเกิดกับเกิดพร้อมกันกับศิลปินผู้ไทย คำว่าอีสานไกด์ ดอท คอม ครับมันก็เลยเพิ่นก็เลย ส่วนว่าพ่อจะไปกรุงเทพบ่ ไม่ก็อยากไปแล้วก็เลยวางสิ บัดที่นี่พอดีกับซิเมียน อันอันหนึ่งมาเอาไปแต่ว่าบ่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 สำเร็จครับมีป่าหนึ่งมาเอาไปครั้งแรกในชีวิต ป่าเกลือ นะครับมานี่ไปก็เพิ่นเลยแล้วปุ๊บไปครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ผูกมัดเองกลับไปนะน้ำเพิ่นเนาะไปสี่คืนแล้วก็กลับมาด้วยที่เรายังไม่ดังคนก็ไม่ค่อยดูเราเท่าไหร่ นะครับ มาในปีรุ่นมา กะคุณภาษาเราอยากไปบ่นะไปกรุงเทพเดี๋ยวเซียนภาพไปรู้จักกับอันอีกคนคนหนึ่ง ผู้ใดก็ป๋าช่วยผู้ที่จับงานดีอย่างนั้นสิกันแนะนำกันเป็นเป็นเป็นคู่กับป๋าเกลือว่าท่าน ก็เลยได้คุยกับป๋าช่วย ป๋าช่วยกับโทรหานู่นเนี่ยคู่กับป๊อบซ่าเพิ่นก็คู่กันแล้วก็โทรมาหาพ่อวี ก็เลยได้ไปห่วมเพิ่นนะครับไปห่วมกันมากก็ยังรู้จักกับเพิ่นมา จนถึงปัจจุบัน นะครับเพิ่นก็นำทีมงานเอื้อนเพิ่นว่าซ้ำบ่เพิ่นเป็นหัวหน้าผู้หนึ่งซะ เพิ่นสามารถที่จะหางานช่วยเรา ปีหนึ่งนี่ก็บ่แม่นหน่อยนะครับหางานช่วยเราเพื่อจะให้เราเลี้ยงบุคลากรทีมงานให้อยู่รอดหลังจากที่เขาบอกบอกให้มีงานทางอีสานบ่หลังจากที่เราว่างงานช่วงจากเจ้าภาพเพิ่นจะแท่งปั๊บเข้ามา มื้อนี้ว่างบ่มื้อนั้นว่างบ่เฮาก็ได้ไปน้ำเพิ่น จุดนี้คือ กะเฮ็ดน้ำกันมาเป็น เป็นเป็นคนเฮ็ดคนน้ำกันมานะครับด้วยความที่เขาเป็นคนน้ำกันมา ไปมาหาสู่กันด้วยความหักความแพงบ่คิดว่าป๋าช่วยนี่จะจากไปกระทันหัน นะครับบ่นึกว่าฝันว่าเพิ่นจะไปกระทันหันเพิ่นก่อนที่เพิ่นจะไปเนี่ยครับสอง อ่าสองวันแล้วครับสมมติว่าว่าจังมื้อนี้มือมื้อแรงมาเพิ่นก็เสียแล้ว อันนี้ เป็นสิ่งที่รับอะไรเลย ครับว่างนี่คิวงานเกิดเรียบร้อยว่า โทรหาอ่าอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาโทรหาจังจังจังเมื่อก่อนนั่นเมื่อวานแล้วก็โทรมาอีกใช่ไหมโทรติดต่อกันสองมือ แล้วตื่นสื่อมากอะเห็นโพส ก็บ่เชื่อกันแล้วทักหาก็เลยบอกว่าเพิ่นเสียแล้ว นะครับ ก็ บ่อยากเชื่อว่าเพิ่นเปลี่ยนแบบนั้น แต่ก็ต้อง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 ทำใจว่าเออเพิ่นไปอีหลีแล้วนะครับ ก็ขอให้เพิ่นไปสู่สุคตินะครับไปสู่ภพภูมิที่ดี ขึ้นไปเป็นสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นล่ะเนาะ
ไปหาเจ
ครับ
ไปหาเจหลี
เออ
ไปหาเจหลี
ไปหาเจหลีกับว่าได้เนาะเออแปลกเด้ นะครับผัวเมียหักกัน เป็นคู่กันเอากันมามีลูกร่วมกันสร้างคู่สร้างคู่สม บุญญาวาสนาเพิ่นอาจจะสร้างร่วมกันมาแต่ศาสตร์ปางก่อน แล้วผู้เมียจากไปบ่ทันโดน
ทำหลอด
ผู้ผัวก็มาจากไปนำกัน โดยที่บ่ได้เป็นบ่ได้ป่วยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญพอวี่ ผู้เสือเนาะ ผู้เสือบ่เสือพ่ออ่าพ่อช่วยจากไปพอวี่โทรหา สายบ่ว่าง สายที่สองโทรไปหา พ่อสัน ดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์คุยกันบักยาว พ่อสันก็บอกอีกขอหนึ่งว่าเออพ่อวี่สันกะเนาะแนวเรื่อง บางคนก็เสือบางคนก็บ่เสือคือตอนตอนที่แม่แม่หลีอันเจหลีป่วยเนี่ย อ่ามันจะมีหมอทรงพ่อสันว่าเพิ่นท่วงว่า ซาตาเจหลีกับซาตาปาช่วยนี่ขาดเด้ ไปบอกเพิ่นนี่เด้อให้เพิ่นไปไทยงัวไทยคู่ ไทยชีวิต ทุกๆวันเกิดเพิ่น แล้วก็ให้เพิ่นมันอ่าถวายสังฆทานตลอดว่าท่าน บัดนี้เพิ่นก็บอกอยู่พ่อสันว่าก็บอกอยู่แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าย่านเพิ่นบ่เชื่อก็บ่ได้บอกต่อๆกันมาพอมาถึงป๋าช่วยจากไป พ่อสันก็เลยคิดพ่อโอ้ คิดพ่อเลยคิดพ่อหมอทรงคนนั้นหมอทรงคนนั้นจะเป็นหมอทรงที่พ่อสันนี่นับถือ วงเพิ่นนับถือมาก็ยังว่าท่านรู้ว่าเป็นไผเดี๋ยวเห็นกันนี่ก็จะถามว่าเป็นไผพอวิก็สิไป ไปไปไปดูดวงนะเพิ่นอยู่ดอกเนาะเพิ่นดูคิวให้นะครับอ่ากราบชีวิตต่างๆเพิ่นได้เบิ่งได้เบิดอันนี้ครับมือนี้เขาเดินทางว่าฝนซาแล้วนะครับก็จะเดินทางไปงานป่าช่วยแต่ว่าจะลืมเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นนี่ครับพอวี่เนี่ยธรรมดาพอวี่ก็เสี่ยวทีมงานเขามา อ่าซอยงานเพิ่นแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาซ้อมใหญ่น้ำเมื่อวานนี่ก็ซ้อมมื้อนี้ก็ซ้อมเขาจะแสดงมืออื่นกลุ่มปิดครับพี่น้องกลุ่มปิดวันที่ยี่สิบหก มีแขกรับเชิญแพรวบ้าวแสงต้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เออนุชาดาวฟ้าปิ่นนุ่นธิดาพรเจสีมืออื่นนะครับเริ่มหามุ่งกลุ่มเปิดแล้วฮอดหกโมงกลุ่มปิดเชิญพี่น้องเขากลุ่มปิดบัตรเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทบ่ได้แพง บ่ได้แพงเลยพี่น้องคุ้มค่าแน่นอน พบกับงานโชว์เขายิ่งใหญ่อลังการผู้ใดบ่ต้องซื้อฟ้าวซื้อพี่น้องมันจังบ่อังกันบ่อึกันเพื่อมืออื่นนอดหกโมงห้าโมงนี่โอ้ย อึกันทอนกันเท่าละสองร้อย สามร้อย ทีมงานน้องแอดมินเขากดเข้ามาท่านมองนี่ครับเพจนี่เพจนี่นะพี่น้องทักเข้ามาซื้อมองนี่เลยเพจศิลปินภูไทบ่ได้ยากแอดมินเขาหลายๆคนจะดึงเขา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 รอเบิ่งอย่างเดียวรอชมอย่างเดียว ขอกำลังใจจากแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ผู้ที่ เป็นพื้นฐานของศิลปินภูไทแฟนคลับศิลปินภูไทแล้วแฟนคลับแพรวพราวแสงทองแฟนคลับอันตุ้มโฮมแฟนคลับระเบียบวาทศิลป์แฟนคลับทั่วๆไปที่ให้กำลังใจพอวีนะครับหรือว่ายังไม่ได้เป็นแฟนคลับ บอถ้าได้เป็นแฟนคลับไผ่มาเปลี่ยนแฟนคลับศิลปินไทยเมื่อสิบนี้พอวีกราบลงแทบตับเป็นรักแฟนเพลง บัตรหนึ่งใบเท่ากับอะไรหนึ่งพวงบัตรหนึ่งใบเท่ากับหัวใจหนึ่งดวงมอบให้ทีมงานศิลปินผู้ไทยนะครับบ่ได้มาก หรือว่าผู้ที่มีกำลังทรัพย์พ่ออยากจะช่วยคนที่ไม่มี อ่าพลังทรัพย์ที่จะมาอุดหนุนศิลปินไทยแต่อยากเบิ่ง ตอนนี้ได้ห้าสิบบัตรแล้วครับห้าสิบกว่าบัตรแล้วบัตรฟรีที่เราจะมาแจกนะครับรอติดตามว่าอ่าเขาจะเขาเขาเขาจะเอ่อเอิ้นว่า กัดกิจกรรมกิจกรรมของทางเพจนี่นะครับให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็จะดึงเข่าประมาณนี้นะครับพี่น้องอย่าลืมมากำลังใจนะครับผมวีรพงษ์พรหมเดชศิลปินผู้ไทยบัตรหนึ่งใบเท่ากับหัวใจหนึ่งดวงนะครับเมื่อสิบนี้วีรพงษ์กลับลงเทพตักจะเดินทางต่อแล้วไปพบกันที่หน้างานเพื่อนเนาะขอบคุณทุกน้ำใจครับที่เห็นพวกนั้นขอบคุณเด้อมอนิเดอร์เดินทางต่อครับสวัสดีครับ